ผมชื่อวิโรจน์ อยู่เพ็ชรนะครับ ตำแหน่ง System Engineer นะครับ แล้วก็ระยะเวลาการทำงานมา สอง ปีแล้วนะครับ ผม หน้าที่ประจำของผมอยู่ก็คือเป็น System Engineer On Site อยู่ที่มิชลินแหลมฉบังนะครับ ผมดูเรื่องของ Desk Side นะครับ พี ซี Server แล้วก็ Network ครับ จะเป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ มีการ ทำงานอย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย จะไม่สามารถที่จะ down เหมือนเครื่อง พี ซี ได้ จะต้องมีการเขียน plan ที่มีการทำการ down เครื่องครับ ก่อนที่จะทำการ shutdown ซึ่งมันจะใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ ต้องตามผู้ที่รับผิดชอบในในงานตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณ สิบ วัน ถ้าเร็วที่สุดก็คือ ห้า วันนะครับ หลักการของการทำงานนะครับ ผมคิดว่าแต่ละคนคงมีความคิด ที่มีหลักที่ดีของตัวเองนะครับ แต่สำหรับของผมเนี่ย ผมคิดว่า ผม ถามผู้ใหญ่นะครับ ว่าเขาต้องการงานแบบไหน ต้องการ ความสำเร็จแบบไหนนะครับ และต้องการเห็นเราเป็นแบบไหน หลังจากนั้นเราแค่เดินไปถึงเส้นชัยครับ นะครับ ผมคิดว่าเป็นงานที่เป็นการเปิดโอกาสนะครับ ให้ตัวเรา จากประสบการณ์ที่เราเคยมีอยู่นะครับ งาน outsource เนี่ยเขาจะเหมือนกับ ผลักดันให้เราไปหาประสบการณ์อื่นเพิ่มเติมนะครับ นั่นหมายความว่า จากที่เราทำอยู่เมื่อก่อนผมเคยเป็น พี ซี Support อยู่ชั้นล่างนะครับ ได้โอกาส on-site นะครับ เปิดโอกาสให้ออกไปข้างนอก ได้พบปะอะไรโลกกว้างๆขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ Support User ได้เจอกับ พี ซี ใหม่ๆนะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ซ่อมแซม แล้วก็ทำให้ตัวอุปกรณ์สามารถใช้งานได้นะครับ ผมคิดว่า ความมั่นคงในการทำงานนะครับ เราต้อง ตั้งเป้าหมายในตัวเองนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราทำดีขนาดไหนแล้วนะครับ แล้วก็เราจะต่อยอดความดีที่เราทำ